สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YogaRoom กันในวันนี้นะคะ ถ้าเห็นหน้านี้มาก็จะทราบว่าวันนี้เราจะมาฝึกปราณฝึกลมหายใจกันนะคะ ในคลาสที่ชื่อว่าปราณายามาสนะนะคะ ซึ่งเป็นคลาสที่เราจะเน้นการฝึกหายใจเพื่อที่จะดึงพลังชีพพลังปราณเข้ามานะคะสู่ร่างกายของเราเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีนะคะ วันนี้เราตุ้มอยากจะมาแบ่งปัน เทคนิคที่ทำให้ช่วย uplift นะคะทำให้พลังของเราขึ้นแล้วก็สมองปลอดโปร่งโล่งสบายกันนะคะ ที่กับลมหายใจที่ชื่อว่าคาพาลาบาติแต่ก่อนที่เราจะฝึกนะคะอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนพนมมือค่ะ หลับตา และให้เราสำรวจความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของเราในตอนนี้ สำรวจ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา แล้วพาทุกความรู้สึกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกของเราในวันนี้ ให้เราสำรวจและดูความรู้สึกโดยไม่ต้องตัดสิน และเดี๋ยวเราจะเปล่งเสียงโอมด้วยกันสามครั้ง หายใจเข้าลึกๆค่ะ โอ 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 หลับตาไว้สักครู่ ให้แรงสั่นสะเทือนจากเสียงโอมซึมเข้าไปในร่างกายในจิตใจเพื่อผ่อนคลายและทำให้จิตใจของเราสงบนิ่งและเตรียมพร้อมสำหรับการฝึกด้วยกันในวันนี้นะคะ พร้อมเมื่อไหร่ ลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ โอเค และหาท่านั่งที่สบายนะคะ โน้มตัวไปด้านหน้านะคะยืดนะคะ ช่วงก้นของเราไปด้านหลังนะคะ แล้วก็เอามือนะคะกวาดความร่ำรวย <laughs> ตรงนี้โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ออกมาเราจะได้นั่งอยู่บนกระดูกก้นของเรา แล้วก็ทำให้กระดูกสันหลังของเรายืดขึ้นไป แล้วก็อย่าลืมค่ะ จากกลางใจของเรา เราสยายปีกออกไปทางด้านข้างนะคะ นั่งแบบนี้แล้วทำให้เราเปิดช่องลมปราณได้ดี ดีต่อระบบย่อยอาหารด้วยนะคะ ถ้าบางคนที่นั่งแล้วเข่าลอยบ้างอะไรบ้าง หาแนะนำให้หาเบาะนะคะ ไม่ต้องสูงมาก มาลองตรงช่วงเทลโบนเอาไว้นะคะ แล้วจะทำให้ได้นั่งได้สบายขึ้น ใครมีปัญหาเข่า อ้อยฉันฝึกไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ นั่งเก้าอี้ก็ฝึกได้นะคะ ทำให้ร่างกายของเราสบายที่สุดในตอนฝึก ในวันนี้อย่างที่บอกไปเราจะมาฝึกลมหายใจที่ช่วยให้เราปลุกพลังให้เรากระชุ่มกระชวยนะคะ แล้วก็สมองปลอดโปร่งโล่งสบาย กับลมหายใจที่ชื่อว่าคาบาลาคาพาลาบาติ หรือว่า breath of fire นะคะ ซึ่งลมหายใจอันนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงถ้าใครกำลังมีประจำเดือน หรือว่าคุณผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์โดยเฉพาะครรภ์อ่อนๆเนี่ยนะคะ หรือว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้หลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ต้องฝึกเขานะคะ โอเค เดี๋ยวลมหายใจแบบอันนี้เนี่ยนะคะ เราจะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องหายใจเข้าค่ะ เราจะหายใจออกอย่างเดียวนะคะ แต่สำหรับผู้ฝึกใหม่ๆขอแนะนำว่า ตอนฝึกเนี่ยให้หายใจเข้าไปสักครึ่งปอดได้นะคะ แต่ฝึกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องลมหายใจเข้าเลยนะคะ แต่ ก่อนอื่น หากระดาษทิชชูนะคะ เพราะว่าบางครั้งอาจจะมี สารคัดหลั่งมีของเหลวอะไรข้างในเนี่ยที่มันออกมา เพราะว่าลมหายใจมันจะเป็น เราคงไม่อยากให้อะไรกระเซ็นกระสายออกมาโดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้น เอ่อ เวลาฝึกในโยคะห้องรวมเนี่ยไม่ต้องอายค่ะ ทุกคนเนี่ย สั่งน้ำมูกกันออกมาอย่างจริงจังเพื่อเคลียร์ <coughs> โพรงจมูกให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่างนั้นขอให้ทุกคนหยิบกระดาษนะคะ แล้วก็ นะคะ เป็นอะไรที่ที่จำเป็นนะคะ ที่จะต้อง เคลียร์โอเค นะคะ พร้อมแล้ว ให้เราคิดว่า มีแมงหวี่มาเกาะอยู่แถวๆริมฝีปาก แล้วมันน่ารำคาญมาก แล้วเราอยากจะใช้ลมหายใจของเราเนี่ยไล่แมงหวี่นะคะ โอเค เอามือ <coughs> อยากจะให้ลองโดยเฉพาะผู้ฝึกใหม่ๆ เอาปลายนิ้วก็ได้ค่ะ วางไว้ตรงกลางท้องเพื่อที่จะ ลองฝึกนะคะ เดี๋ยวตุ้มจะนับ แต่สมมุติว่าถ้าตุ้มนับแล้วเนี่ย ถ้าใครฝึกลมหายใจนี้แล้วเกิดรู้สึกว่าโอ๊ยเวียนหัวหรือว่าอะไรขึ้นมาให้หยุดพักค่ะไม่เป็นไรร่างกายกำลังปรับการรับออกซิเจนรูปแบบใหม่ๆนะคะ ก็เมื่อไหร่ถ้าใครรู้สึกฝึกแล้วเวียนหัวขึ้นมา ก็หยุดแป๊บหนึ่งแล้วฝึกใหม่ ถ้าตุ้มนับแล้วอุ๊ยไม่ไหวแล้ว ฉันจะตายอยู่แล้ว หยุดก่อนได้ค่ะค่อยเราค่อยๆเริ่มไป ค่อยๆเริ่มไปนะคะนะวิธีการฝึกนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะคะ ก็คือเราหายใจเข้าลึกๆให้หมดเลย หายใจออกค่ะ สำหรับน้องใหม่ หายใจเข้าไปสักครึ่งปอดนะคะ เราเริ่ม โอเค หยุดก่อนค่ะ สิ่งที่เราจะเจอกันในคลาสมากเวลาสำหรับฝึกใหม่ๆเนี่ยเราจะ <laughs> ซึ่งจะเป็นกันเยอะนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเอ่อเราเหนื่อยค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเราแค่เราดึงท้องของเราเข้าไปหาโพรงข้างหลังนะคะ เหมือนกับเราพาท้องของเราเข้าไปหาซี่โครง ฝึกใหม่ๆเริ่มช้าๆก่อนนะคะ เดี๋ยวลองฝึกกันเลยละกันนะคะ ได้ไม่ได้แค่ไหนฝึกไปเรื่อยๆค่ะนะคะ วางนิ้วไว้เพื่อที่จะช่วยเป็นตัวให้เราแบบรู้สึกกับเขาได้มากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้หมดเลย น้องใหม่หายใจเข้าไปนิดเดียวพอแล้วพอค่ะ หลับตากลับไปหายใจตามปกติ สังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราในจิตใจของเราในตอนนี้ ถ้าใครจำ Full Dirgha Pranayama ได้หรือ Deep Belly Breathing ได้นะคะ ลองกลับไปหาลมหายใจนั้นกันรอบสองค่ะนะคะ รอบสองเดี๋ยวเราจะฝึกเร็วขึ้นนิดนึงนะคะ วางมือไว้ที่ท้องนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้หมดเลยค่ะ น้องใหม่หายใจเข้าไปนิดนึงค่ะ เราเริ่มค่ะ หยุดค่ะ หลับตากลับไปหายใจตามปกติ สังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้น บางท่านอาจจะเริ่มรู้สึกถึงพลังนะคะ ที่เกิดขึ้นหัวสมองที่ปลอดโปร่งโล่งสบายในตอนนี้ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ แล้วรอบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะทำช้าลงค่ะ หายใจเข้านะคะ ลึกๆ แล้วหายใจออกให้หมดเลย น้องใหม่หายใจเข้าไปนิดนึง แล้วเริ่มค่ะ พอค่ะ หลับตาค่ะ กลับไปหายใจตามปกติ ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อาจจะรู้สึกโปร่งโล่งสบายนะคะ พร้อมรับวันใหม่ถ้าใครฝึกไปเรื่อยๆ อยากจะแนะนำให้ฝึกตอนเช้าๆเนี่ยจะดีมากเลย เพราะว่า เราจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะคะ พร้อมที่จะทำอะไรใหม่ๆ หรือถ้าใครรู้สึกอ๋อไม่ไหวแล้ว ระหว่างวัน ง่วงแล้วนะคะ ก็ ฝึกได้ แต่จะบอกว่าถ้าท้องเต็มนะคะ ถ้าท้องแน่นเนี่ย ไม่ควรนะคะ ไม่ควรฝึกโดยเฉพาะคาปาลาบาติแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใคร ท้องแน่นมาเนี่ยไม่ควรฝึกใดๆอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ควรจะเว้น ถ้าเป็นมื้อเบาๆนะคะ ควรจะเว้นอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง ถ้ามื้อหนักๆก็อาจจะ สามสี่ ชั่วโมงค่ะนะคะ ในก่อนที่จะเริ่มฝึกปราณายามะหรือฝึกโยคะโดยทั่วไปก็ตามนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราลองยืนขึ้น นะคะ เราเราลองลองยืนขึ้นนะคะ ยืนขึ้นช้าๆค่ะ ให้ทุกท่วงท่าของเรานะคะ ให้เราฝึกด้วยการรู้เนื้อรู้ตัวอยู่เสมอนะคะ ถ้าใครรู้สึกถึงมดอยู่ในขาอาจจะไล่มดหน่อยนะคะ นะ ไล่มดออกไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรายืนกางขาให้ เท่าช่วงไหล่หรืออาจจะกว้างกว่าหัวไหล่นิดนึงนะคะ ใน wide legged mountain pose นะคะ เวลายืนนะคะ ให้เรารู้สึกว่าเรามี รากงอกลงไปในพื้นดินนะคะ แล้วพลังงานเนี่ยเข้ามาด้านข้างออกไปทางด้านนี้นะคะ รากงอกลงไปและด้าน ด้านข้างขาเนี่ยพลังงานดึงขึ้นมาดึงขึ้นมานะคะ สู่กลางลำตัว นะคะ และจากช่วงเชิงกรานเนี่ย ลมหายใจเอ้ยลมปราณของเราเดินขึ้นไปหากระหม่อม เก็บคางค่ะ ส่วนมากจะชอบเชิด เก็บคางให้คางขนานกับพื้นไว้ รีแลกซ์หัวไหล่ สำคัญค่ะเข่า เห็นเยอะ เข่าอย่าตึง อย่า interlock อย่าล็อกหัวเข่าแบบนี้นะคะ ปล่อยเข่าสบายๆ เดี๋ยวฝึกไป เอ๊ะ ฝึกไปฝึกมาทำไมฉันปวดเข่านะคะ โอเค ค่ะ แล้วเรานะคะ กลับมาหา full yogic breath หรือ full dirgha breath การหายใจเข้าลึกๆ ประสานมือค่ะ หายใจออกนะคะ โค้งแผ่นหลังเหยียดแขนไปด้านหน้า หายใจเข้านะคะ เท้าแข็งแรงนะคะ แล้วเราค่อยๆ กอดก้นเข้ามาค่ะ ยืดสะโพกไปอย่าแอนหลังส่วนล่างนะคะ ยืดสะโพกแล้วเปิดใจของเรา หายใจออก เอาแขนกลับมา หายใจเข้าค่ะ หายใจออก round หายใจเข้านะคะ เท้าแข็งแรงกอดก้นเข้าหากันนิดนึงยืดสะโพกไปด้านหน้าเปิดหลังของเรา หายใจออก เดี๋ยวตุ้มจะหันข้างให้ดูนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ สกู๊ปหน้าท้องเข้าไป เก็บหน้าท้องเข้าไป เหยียดแขนเหมือนมีใครดึงเราระหว่างกลางมือกับกลางหลัง เท้าแข็งแรงขาแข็งแรงเรากอดก้นเข้าหากันนิดนึงค่ะ ยืดสะโพกนะคะ ปล่อยหลังส่วนล่างไปสบายๆ เปิดใจนะคะ บางคนฝึกใหม่ๆ อยากจะตัวอ่อนแอนหลังค่ะ หลังพังไม่เอานะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้านะคะ ขาแข็งแรงกอดก้นเข้ามาหาการยืดสะโพกของเราไปด้านหน้าเปิดใจ หายใจออก อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ โค้งท้องเหยียดแขนไป หายใจเข้าเท้าแข็งแรงขาแข็งแรง ยืดสะโพกไปด้านหน้าเปิดใจของเรา หายใจออก โอเคค่ะ จะวอร์มกันนิดนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองฝึกคาพาลาบาติของเรากับท่านะคะ ถ้าใครอยากจะฝึกคลาสที่แข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะคะ เราลองนะคะทดลองนะคะเอ่อมายืนที่หน้าเสื่อนะคะ มายืนที่หน้าเสื่อ แล้ว step นะคะ ขาขวาไปด้านหลัง อันนี้ครู mirror นะคะ ก็จะ step ขาซ้ายไป step ขาขวาไปด้านหลังก่อนนะคะนะพยายามนะคะ ให้เอามือไว้ที่สะโพกบางทีฝึกใหม่ๆสะโพกมันจะเบี้ยวๆเอามือไว้ที่สะโพกค่ะนะคะ แล้วเวลาเราหายใจเข้านะคะ เราให้ขาแข็งแรงหายใจเข้าเราพยายามยกสะโพกของเราขึ้นออกจากตัวด้านล่างนะคะ แล้วบิดกลับมาหน้าตรงนะคะ ให้ได้มากที่สุดในวันนี้นะคะ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกงอเข่า อันนี้ทดลองนะคะ ถ้าฝึกต้นคลาสอาจจะยังไม่อยากฝึกนะคะ แต่ว่าอยากให้ลองทดลองทำดูนะคะในท่า Warrior One นะคะ จะวางมือหรือว่าถ้าใครมีปัญหาไหล่ก็วางไว้ที่สะโพกนะคะ หรือว่ายกขึ้น วันนี้ครูจะทำท่า Cactus Arm กันนะคะ แล้วเราลองดูค่ะ หายใจเข้า หายใจออกให้หมด แล้วคาพาลาบาติโอเค นะคะ เวลากลับมาค่ะ วางมือไว้ที่สะโพก โน้มถ่ายน้ำหนักไปขาหน้านิดนึง กลับมานะคะ แล้วสลับขานะคะ ยืดขาข้างไป เดี๋ยวขออนุญาตมาด้านนี้จะได้ไม่บังนะคะ ยืดขาอีกข้างไปค่ะ หมุนเท้าหลังออกนิดนึง ขาแข็งแรงนะคะ เก็บก้นนะคะ ยืดตัวขึ้นไปสูงๆนะ แล้วก็เช่นกันหายใจเข้า หายใจออกค่ะ หันให้สะโพกไปอยู่หน้าห้องนะคะ นะ แล้วก็เลือกแขนที่เราอยากจะทำนะคะ หายใจเข้า หายใจออกงอเข่า เข่าให้อยู่ เก้าสิบ องศานะคะ อย่าให้เข่าล้ำหัวเข่า เดี๋ยวปวดเข่านะคะ ฮะ โอเค พร้อมแล้ว หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้หมดค่ะ แล้วไป ค่ะ อาจจะเริ่มเหงื่อออกกันแล้วนะคะ โน้มตัวไปข้างหน้า โอเค กลับมาแล้วอยากให้หลับตานะคะ สัก สองสาม ลมหายใจ นะคะ สังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้น ฝากไว้สำหรับใครที่วันนั้นอยากฝึกแบบคลาสที่มัน เอ่อ แข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะคะ ก็ลองเอาคาปาลาปาติไปใช้กับท่าบางท่าได้เช่น Warrior เพื่อสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้ร่างกายกับจิตใจ โอเคค่ะ นะคะ แล้วเราค่อยๆ roll ตัวลงนะคะ roll ตัวลง ค่ะ นั่งนะคะ ถ้า ถ้าใคร เอิ่ม ถ้าใครนั่งไม่ไหวให้หาเบาะหรือหาหมอนมาลองตรงช่วงระหว่าง เอ่อ ก้นกับส้นเท้านะคะ หายใจเข้าค่ะยกแขนขึ้น หายใจออกนะคะ เปิดลำตัวไปทางด้านขวามือนะคะ ให้เอาหลังมือซ้ายวางไว้ที่ด้านข้างขาขวานะคะ แล้วก็พยายามนะคะ อย่าให้ตัว พยายามตั้งลำตัวให้ตรง ถ้าสมมุติเราต้องการจะไปไกลๆไม่เอา เราเอามือกลับมา แล้วก็ไม่ต้องทวิสต์มากก็ได้นะคะ หายใจเข้านะคะ ยืดลำตัวขึ้น เหมือนให้ลมหายใจของเราเป็นเกลียวสว่านขึ้นไปนะคะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆหมุนลำตัวจากหลังด้านล่าง หายใจเข้านะคะ สร้างพลังงานขึ้นไปจากเทลโบนไปถึงกระหม่อม หายใจออกบิดตัวด้าน ด้านส่วนกลาง หายใจเข้าลึกๆ สร้างเนื้อที่ หายใจออกค่ะ บิดด้านบนนะคะ แล้วค่อยๆหมุนคอตาม หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ นะคะ หายใจเข้ากลับมาค่ะ หายใจออก สลับข้างอยู่ในท่านี้จริงๆได้ถึง แปดถึงสิบ ลมหายใจนะคะ หายใจเข้าค่ะยืดลำตัวขึ้น หายใจออกบิดหลัง ไปหลังส่วนล่างก่อน หมุนหลังส่วนล่างก่อน หายใจเข้าสร้างสเปซในร่างกาย หายใจออกค่ะไปหลังส่วนกลาง หายใจเข้า และหายใจออกหลังส่วนบนนะคะ ช่วงหน้าอกช่วงไหล่และหมุนคอมองไปทางด้านหัวไหล่นะคะ หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ หายใจเข้าค่อยๆกลับมาตรงกลาง หายใจออกวางมือลงมานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ อยากจะให้ทำชาวาสนะกันต่อนะคะ โดยการนอนลงนะคะ นอนลงกับพื้นนะคะ นอนลงและกางขาออกเท่าประมาณช่วงผืนเสื่อ หงายฝ่ามือขึ้นนะคะ หลับตาค่ะ แล้วปล่อยทุกอย่าง ให้เราไว้ใจในแรงโน้มถ่วงของโลกของพลังของแม่ธรณีที่โอบอุ้มเราอยู่ แล้วปล่อยร่างกาย ปล่อยจิตใจนะคะ ปล่อยทุกอย่างออกไป ไม่มีอะไรต้องถือ ไม่มีอะไรต้องคิดนะคะ และอยากจะให้นอนกันต่อไปนะคะ อาจจะเปิดเพลง เอ่อ คลอเบาๆ เพื่อผ่อนคลายไปถึง ห้าและสิบ นาทีนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้ากลับขึ้นมาแล้วอย่าลืมที่จะงอเข่าตะแคงตัวไปทางด้านขวามือก่อน และอยู่ตรงนั้นสัก สองสาม ลมหายใจ ใช้มือที่อยู่ด้านหน้าพยุงตัวกลับลุกขึ้นมานั่งนะคะ นะ ไม่อยากให้ใช้หลังขึ้นมาเดี๋ยวปวดหลังนะคะ แล้วกลับมาแล้วพนมมือค่ะ ส่งพลังดีๆให้คนรอบๆตัวเรา และส่งพลังบวกให้ร่างกายจิตใจของเราในวันนี้ด้วย ก่อนลืมตายิ้มให้กับตัวเองกว้างๆ ก้มศีรษะลงขอบคุณที่มาทำอะไรดีๆให้กับร่างกายจิตใจและอารมณ์นะคะ ขอบคุณตัวเองนะคะ ส่งคำขอบคุณให้ตัวเองให้มากๆนะคะ Namaste สวัสดีค่ะ